มีข้อเสียที่ว่าเราไม่รู้รายละเอียดมากกว่านั้น คือโอเคมัน safety แต่ว่าเรื่องรายละเอียดทรัพย์เนี่ยถูกชักจูงมากเกินไป ก็คือได้ทรัพย์มาแบบที่ดินตาบอด
ครับสวัสดีครับผมผมต้นนะครับ มาจากฉะเชิงเทราครับผมกับพี่สาวครับมาในสายอสังหาก็คือตอนนี้ทำโบรกเกอร์ก็คือทั้งในส่วนของสายเอเจนซี่แล้วก็ผมเป็นเรื่องของงานนักลงทุนด้วยก็คืองาน flipping นะครับ
พอดีทำอสังหาอยู่แล้วครับอยากที่จะต่อยอดเรื่องของงานลงทุน ที่เรียนในวันนี้ก็ได้รู้เรื่องของการตีราคาประเมินตัวมูลค่าทรัพย์นะครับแล้วก็เรื่องของวิธีการคำนวณฝั่งของผู้ผู้ขายฝากแล้วก็ในส่วนของผู้รับขายฝากที่งงก่อนนั้นนั้นก็คือเรื่องของค่าปากถุง เงินปากถุงคืออะไร <laughs> เออแต่พอมาเรียนเออโอเคครับเข้าใจแล้วว่าค่าปากถุงคืออะไร ที่เล่าตอนเช้าครับ
เคยทำครั้งหนึ่งมีรุ่นพี่ที่บริษัทชวนครับไม่ค่อยรู้อะไร แต่ก็โอเคก็ได้ดอกเบี้ยกลับคืนมาครับแต่ว่ายังขาดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ตรงนั้นรู้สึกว่า
ลงทุนได้ผลตอบแทนโดยที่ความเสี่ยงน้อยเพราะมันทำที่กรมที่ดินเรื่องของความถูกต้องมันก็มีทีนี้เองเนี่ยแต่ว่ามันมีข้อเสียที่ว่าเราไม่รู้รายละเอียดมากกว่านั้นคือโอเคมัน safety แต่ว่าเรื่องรายละเอียดทรัพย์เนี่ยถูกชักจูงมากเกินไป ก็คือได้ทรัพย์มาแบบที่ดินตาบอดก็ไม่สบายใจพอเรามาทำงานอสังหาเพราะว่าเอกสารสิทธิ์จริงๆถ้ามีทางจริงๆอ่ะมันต้องมีระบุในโฉนดเออ ก็โอเคได้เรียนรู้เคยไปทำที่กรมที่ดินว่าขั้นตอนเป็นยังไงโอเครับทราบ จะปิดช่องว่าง <laughs> ความเสี่ยงได้มากขึ้น <laughs> แต่ว่าก็คงต้องเก็บประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นแล้วครับจากคุณเอิงอาจจะต้องถามในเพื่อนเพื่อนกลุ่มแหละเพราะว่าทรัพย์แต่ละทรัพย์อย่างที่คุณเอิงพูดอะจริงๆงานขายฝากมันเป็นงานคุยกับในส่วนของกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งไงที่เขาไม่มีเครดิตแต่เขาต้องการตัวเงินสดนะแต่ว่ามันก็มีเทคนิคการคุยกับผู้รับซื้อฝากนี่ก็มีเทคนิคหลายด้านที่เราต้องต้องหาวิธีการลดความเสี่ยง ชอบมากครับ